มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่ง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  น้องไคโตะ จะเฮ็ดอีหยังจังซี่นี่ ฮะ ได้อีหยังมาใส่หัวอีก แต่แนวเฮ็ดเนาะ โอ้ยเนาะ น้องไคโตะทำไมชอบเอาถุงมาซุบใส่หัวแท้เฮ้อพี่น้องคะ อายาบ่เข้าใจแล้วเป็นหยังคือหาแต่แนวมาซุบใส่หัวเราแท้ เมื่อชาติที่แล้วสงสัยน้องไคโตะ อาจจะเสียชีวิตด้วยการ ถืกถุงครอบหัวบ่ <laughs> ฮะ ไม่แน่นะคะ FC ค่ะ อาจจะเป็นผีไส้อายามาเกิดก็ได้ เออตาย <laughs> พี่ไส้ถือถุงครอบหัว อาตม เจ้ามวนติไข่โตะ โอ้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 อ่ะบุนายบุนายเบิ้งแม่เสียวซ่อนไปเก็บแล้ว จะเป็นเห็ดอีหยังเนาะสัวไข่โตไปใส่เปิดหัวออกมาดูมันหายใจออกอยู่บ่ <laughs> ที่เป็นเห็ดไปทั่วถีบทั่วแดน โอ้ยเนาะเบิ่งในหลาย FC ค่ะ น้องชอบชอบนะคะ มักคักเอาถุงครอบหัวนั่น ไปหามาแต่ใส่บรรทอถุงไพ่นี่ฮะ ถุงไพ่อัน แม่ใส่น้ำไปเลี้ยงงัวได้นั่นนะฮะ ม่วนติ ม่วนติเฮ็ดจังสัน ม่วน โอ้เอาอีกแล้ว หมุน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  หมุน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 ตอมตายตายตายบ่เห็นหุงได้บัดนี้บ่เห็นหุงได้บัดนี้ บ่เห็นหุงได้บัดนี้ ตาเอ จ้าเอ เอาออกแล้วก็ยังมาเอาใส่มันอาบุไนยอไข่เตาะ มีเรือ เขาเหลียวเห็นหุงบ่วะ น้องให้ตัวเหลียวเห็นหุงบ่น่ะ แต่ละมือแต่ละเว้นจักไปหาหยังมาขอบหัว หัวสีกังเดิงยังเดงอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงงัวไป ไอ้พายส่งพายไปเลี้ยงงัวเด้อเอากองเข่าใส่น้ำเด้อ กองเข่าใส่น้ำเด้อ โอ้คือพายคือแต่ว่า ไปเลี้ยงงัวเด้อลูกเด้อ ได้กองเข่าไปมาเอากองเข่ามา มาเอากองเข่าให้เร็ว เออเป๋าเป๋าล่ะ เออเอาเป๋าเป๋า แต่แนวเห็ดเออ เอากองเข่าหน่อยเอากองเข่าหน่อยเอา เออกองเข่าเด้อ กองเข่าไปเลี้ยงงัวเด้อลูกเด้อ เอามาแต่งห่อเข่าให้ เอาเนี่ยกองเข่าไปเลี้ยงงัวเอาใส่ เอาใส่ในกระเป๋าเลย ใส่ในกระเป๋าพายไปหาเลี้ยงงัวเด้อ เอาใส่เอาใส่ ขวดน้ำได้ไปขวดน้ำ พายกองเข่าพายอันกระเป๋าอัน เปล่าเปล่า ก็กองเข่าเอากองเข่าใส่เวิร์นไปกองเข่าไปเลี้ยงงัวละ <laughs> ไหนของเขาสิไปเลี้ยงงัวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ญี่ปุ่นหน่อยสิไปเลี้ยงงัวแล้วครับ สิไปไส เอารองเท้าติอ๋อเดี๋ยวจังไป อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ไอ้รองเท้ามาเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนขวดน้ำบ่ทันได้นะแต่ตะกองเขาบ่ได้ขวดน้ำ มามามา มาเร็วๆ มามา มาเอาขวดน้ำก่อนเร็วๆ โอ้ยหาแต่แนวเห็ดเนาะเจ้าเนาะย่านแม่บ่มีคอนเทนต์ฮือได้วันเถาะ <laughs> น้องไก่โตเอ้ย มาแล้วมาเอาขวดน้ำแล้วลูกมา เอาขวดน้ำใส่พร้อม ขวดน้ำใส่พร้อมเลย พายถงพายสิไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย มัม เอาน้ำไปน้ำเนี่ยโอมิสึโอมิสึอิเรเต โอมิสึอิเรเต น้องไข่โตแล้วหาแต่แนวมาเดี๋ยวนี้โอ้ยกระปุกแก้วปลาแดกที่นั่น <laughs> ฮะกระปุกแก้วปลาแดกบ่ครับ มันบ่มีปลาแดกดอกนั่นน่ะ ปลาแดกเมิด ปลาแดกสิกินกับบ่มีเด้อ ครับเบิ่งมามาแกะให้มามาแกะให้เนาะแกะให้เนาะ แกะให้เนาะ